ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายโหมดต่างๆของเกียร์ไฟฟ้าจาก Shimano นะครับผมที่เราเรียกกันว่า ตัว normal mode semi synchro mode แล้วก็ตัว full synchro mode ว่ามันคืออะไรมันใช้แตกต่างกันยังไงมีประโยชน์ยังไงนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ได้ใช้ตัวไฟฟ้าก็ไม่เป็นไร ลองฟังคลิปนี้ก่อนอาจจะไปช่วยพัฒนาด้านการ shift เกียร์ของคุณให้ smooth ขึ้นแบบอัจฉริยะของตัวเกียร์ไฟฟ้าก็สามารถทำได้เช่นกัน จะเป็นยังไงคอยติดตามชมในคลิปนี้ครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับชุดเกียร์ของเสือหมอบที่มาล่าสุดในตอนนี้นะครับผมก็คือตัว Ultegra รหัสตัว 8100 Series หรือว่า 12 speed ตัวใหม่เนี่ยตัวนี้ก็จะให้โหมดฟังก์ชันมา 3 โหมดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะใช้ตัวเก่าอยู่ คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันต่างกันที่ตัวปุ่มของฟังก์ชันต่างๆ ที่กดไม่เหมือนกันแต่การทำงานคล้ายๆกันนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่มีไฟฟ้าก็ลองฟังดูก่อนเพราะว่าคุณก็สามารถ shift เกียร์ให้มัน smooth ขึ้นมา จากเดิมทั่วไปได้นะครับผมเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังตอนนี้ตัวเกียร์ไฟฟ้านะครับผมมีทั้งหมดอยู่ 3 โหมด ก็คือตัว normal mode normal mode คืออะไร normal mode ก็คือ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้คุณเลย คุณสามารถ control ได้ตัวเองนะครับผมก็คือ จานหน้านะครับผม shifter ตัวจานหน้าตัวสับจานหน้าก็อยู่ด้านซ้าย ด้านหลังตีนผีก็อยู่ด้านขวา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมตัว mechanical ตัวดึงสายก็แบบเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับผมวิธีการทำโหมดนะครับผมก็จะเปลี่ยนโหมดอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นตัว 12 ตัวใหม่นะครับผมก็ double click นะครับผมคลิกคลิกแล้วคุณจะเห็น สีออกมานะครับผม อย่างเงี้ยมันกระพริบอยู่ 3 ทีแปลว่าตอนนี้อยู่ที่ full synchro mode ถ้าคุณคลิกอีกทีหนึ่งมันก็จะวนกลับมากลายเป็น normal mode นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ normal mode เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า normal mode ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมขึ้นกับลงก็เหมือนกับเกียร์ดึงสายทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนไม่อยาก ปวดหัวมากนะครับผมทำอะไรตามใจเราคุณก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมขึ้นลง แต่ว่าสิ่งที่ดีของตัว Di2 ต่างๆ ก็คือการที่เป็น trim auto นะครับผมตัวสับจานด้านหน้าก็จะ trim ไปตามความเยื้องของสเตอร์ด้านหลัง มันก็จะตามเรามาเรื่อยๆ อันนี้คืออยู่ในทุกฟังก์ชันอยู่แล้วมันอัจฉริยะของมันอยู่แล้ว ถ้าคุณใช้เกียร์ดึงสายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเคยบอกไปแล้วในความลับของเกียร์ 105 มันจะมีอยู่ทั้งหมด trim จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 4 ช่อง 3 คลิกนะครับผมก็สามารถกดเบาๆ ได้ที่ตรงสับจานด้านหน้าสามารถทำได้เช่นกันนะครับผมถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวกลับย้อนไปดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ไว้นะครับผม ส่วนตัว normal mode เนี่ยก็สามารถใช้ได้สำหรับคนที่ไม่อยากปวดหัวนะครับผม ต่อมาคือด้านโหมดของ semi synchro ครับด้าน semi synchro เนี่ยจะเป็นอะไรที่ยอดฮิตมากเลย ไม่ว่าทั้งตัวส่วนตัวของผมนะครับผมหรือว่านักกีฬาหลายท่านก็จะใช้ตัว semi synchro เป็นส่วนมาก เพราะว่ามันสามารถทำให้รอบขาของคุณ smooth มากขึ้นนะครับผมหลายคนยังไม่เห็นภาพผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง การยกตัวอย่างก็คือเรากำลังปั่นทางเรียบอยู่ เราปั่นทางเรียบก็อยู่ที่ประมาณตรงกลางๆจานแบบนี้ใช่ไหมครับผม พอหลังจากนั้นปุ๊บจู่ๆเราไปเจอภูเขานะครับเป็นลูกเลย แล้วก็เราเปลี่ยนแค่คาสเซ็ตด้านหลังไม่พอแน่นอนเลยหลายคนก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวสับจานหน้าให้ไปใช้จานเล็ก พอใช้จานเล็กไปปุ๊บเรายังใช้น้ำหนักที่คงที่อยู่นะครับผมเราใช้รอบขาที่คงที่อยู่ ไปเจอ เขาที่เรายังไม่ถึงแต่เราไปเปลี่ยนเกียร์ก่อน มันก็จะทำให้รอบขามันเร็วเกินไป แล้วก็ไม่มีน้ำหนัก เราก็เสียเวลาตรงนั้นไปหลายวินาที เพราะฉะนั้นตัว Semi Synchro เนี่ยก็เลยออกแบบมาให้ทุกครั้งที่เราสับจานหน้าลงมา เกียร์ด้านหลังจะหนักขึ้น ไปทดอีก 2 ฟันนะครับ หรือว่าในทางตรงกันข้ามกันว่าถ้าเราจากเล็กไปใหญ่ มันก็จะ shift ไปทางตรงกันข้ามให้มันเบาลงไปอีก 2 ฟันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้คุณกำลังปั่นอยู่นะครับ แล้วก็คุณไปเจอภูเขาแล้วอ่ะตอนนี้ผมจะ สับจานหน้าลงไปควบ ด้านหลังมันก็จะ auto ทดไปอีก 2 ฟันให้คุณ เพราะฉะนั้นการฟรีขาของคุณก็จะ smooth ขึ้นนะครับผมไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนหนักๆ คือเปลี่ยนใหญ่ด้านจานหน้าปุ๊บแล้วขามันจะฟรีอย่างนี้เลย ตอนนี้มันก็เบาลงแต่ว่าด้านหลังก็จะเข้ามาทดในบางช่วงนะครับผมมันทำให้การ shifting perfect มาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังใช้ตัว mechanical pull อยู่เป็นการดึงสายแบบตัวใช้สลิงอยู่ คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน คุณก็สับจานหน้า เล็กลงแล้วก็ไปทดด้านหลังนะครับผมตบด้านหลังอีก 2 ตึกตึกมันก็จะเหมือนกับตัว DI นะครับผมมันก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่า DI มันจะคำนวณให้เรา แต่ว่านี้เราต้องกด manual เองซ้ายกับขวานะครับผมตัวนี้คือ Semi Synchro เป็นสิ่งที่ใช้กันเยอะที่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างสบายนะครับสบายอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นจานใหญ่นะครับผมตอนนี้ถึงเวลา sprint ละแต่ว่ามันจะหนักเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมพอกดขึ้นว่าเราจะ sprint ข้างหลังมันจะทดให้เราขึ้นมาอีก 2 รวดเร็วมากไม่ถึงเสี้ยววินาทีนะครับผม สำหรับตัว Semi Synchro ในตัว Di2 ตัวนี้ จบการไปนะครับผมสำหรับ Semi Synchro ต่อมาคือโหมดที่ 3 นะครับผมก็คือตัว Full Synchro ตัว Full Synchro เนี่ยนะครับผมพูดง่ายๆก็คือมันคล้ายๆแบบเกียร์ออโต้เราเปลี่ยนแค่ shifter ด้านขวาอย่างเดียวนะครับ ด้านซ้ายเลิกคิดไปเลย เพราะว่ามันจะคำนวณให้เราว่าเราจะใช้จานหน้าหรือจานหลัง ที่ไหนนะครับผมจะใช้จานใหญ่จานเล็กมันคำนวณให้เราหมดเลย หรือเรียกกันว่าตัว Full Synchro นะครับผมลักษณะการทำนะครับผมก็อย่างที่บอกก็คือ Double Tap ที่ตัว Function Button ตึ๊บตึ๊บจะต้องกระพริบ 3 ครั้ง นะครับผมตอนนี้มันจะอยู่ที่ตัว Full เรียบร้อยแล้วนะครับผมลักษณะการเข้าเกียร์ก็คือคุณเข้าไปเลยเหมือนเกียร์ออโต้ใช้แค่นิ้วเดียวนะครับผมนิ้วชี้สัมผัสได้ว่าใช้ยังไงนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอถึงเกียร์ที่เราตั้งไว้แล้ว นะครับผมแล้วก็เกียร์ถัดไปมันจะเอาสับจานหน้าของเราลงมา พร้อมกับ shift ของมัน down ลงไปอีก 2 นะครับผมเพื่อมันให้มัน smooth กว่า เหมือนกับตัว semi แต่ว่าตัวนี้มันจะคำนวณสับจานหน้าให้เรานะครับ ต่อมาก็คือมันจะขึ้นเองเมื่อเกียร์หลังของเราเนี่ย ทดไปจนมันหนักเกินไปละ มันเริ่มไขว้ละ มันก็เลยขึ้นมาให้เราเองพร้อมกับ shift ด้านหลัง ขึ้นมาอีก 2 ฟันนะครับผม ก็บางคนก็ชื่นชอบตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไม่ต้องยุ่งยากใช้นิ้วเดียวหนักเกินไปหนักอะไรก็สามารถทำตรงนี้ ด้านข้างขวาด้านเดียวเลยนะครับผมก็ค่อนข้างสบายดีเหมือนกัน แล้วก็เผื่อในการแข่งขันอะไรต่างๆนะครับผมมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น shifter อาจจะสั่งการไม่ได้อาจจะเสียอย่างนู้นอย่างนี้ เรามี shifter ข้างเดียวเราสามารถเซตในแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถตั้งได้บอกว่า โอเค ปุ่มนี้จะกลายเป็นฟังก์ชันนี้นะ เอามาแทนข้างนี้ข้างนี้ ข้างเดียวมันก็สามารถทำได้ในตัว Full Synchro Mode นะครับผมเป็นอะไรที่ซับซ้อนแต่ว่าสนุกนะ ผมกำลังเรียนรู้แล้วก็เสพเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับตัว DI นะ มีอะไรอีกหลายอย่างที่จะเล่าให้ฟังครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าตัว hood ตัวเนี้ยมีปุ่มลับอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยมีปุ่มเนี้ย อีกหนึ่งปุ่ม ซึ่งสามารถ control ตัว Garmin ได้ สามารถ control เกียร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือลงคุณสามารถเซตได้ทั้งหมดนะครับ มันลึกมากเลยแล้วเดี๋ยวค่อยๆมาเล่าให้ฟังนะครับผม วันนี้ก็เอาไปก่อนวิธีการ shifting แบบ Synchro Mode นะครับผมทั้ง 3 โหมดอธิบายให้ฟังไปแล้วผม ก็น่าจะมีประโยชน์นะ ไปต่อยอดกันนะครับผมสำหรับใครยังไม่มี Di2 ก็สามารถทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันในการ control ทั้งสองข้างนะครับผมไม่ต้องให้ไฟฟ้ามาคำนวณให้ก็ได้ ก็สามารถได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับจักรยานแบบนี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ